สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านเลยนะคะ วันนี้แพรก็กลับมาพบกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใน channel เทพยุทธ์แห่งจิตวิญญาณนะคะ หายไป เป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยนะคะ เสียงไม่มีนะคะทุกคน แล้วก็คอนเทนต์ที่ว่าจะทำเนี่ย ที่ช่วงนี้ที่จะมาพูดให้คุณฟังนะคะ แล้วก็ยังไม่พร้อมอะไรหลายๆอย่าง วันนี้จะทำแค่คลิป Pick a Card นะคะ หัวข้อดีๆนะคะ ก็คือ จิตวิญญาณดวงใดที่คอยให้ แสงสว่างหรือว่านำทางคุณนะคะ ชีวิตนี้เนี่ยเป็นในลักษณะไหนนะคะ ก็แน่นอนจิตวิญญาณที่นำทางคุณได้ดีที่สุดก็คือจิตวิญญาณคุณเองนะ แต่วันนี้เราจะมาดูว่าจิตวิญญาณอื่นๆที่ คอยช่วยเหลือคุณหรือว่าคอยนำทางแสงสว่างให้กับคุณเนี่ยเป็นในลักษณะไหนนะคะ ก็จะมีกองไพ่คุณเลือกนะคะ กองที่หนึ่งเนี่ยแพรใช้เป็นตัวนี้นะคะ ใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ อันนี้กองที่สองนะคะ เลือกกองที่คุณคิดว่า ใช่มากที่สุดนะคะ ใครไม่ทันกดสต็อปไว้ก่อนนะคะ เอาละค่ะ ไปเริ่มต้นกันกับชาวกองที่หนึ่งเลยนะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ต้องบอกเลยว่าชีวิตคุณสมบุกสมบันมากๆ คุณเป็นคนที่ไม่ว่าจะทำดีกับใครนะคะ คนคนนั้นนะคะ มักจะทรยศหรือย้อนสอนมาสร้างเรื่องราว ที่เป็นทุกข์ทุกข์ใจกับคุณ แล้วก็หน้าไพ่ขึ้นชัดเจนนะคะว่า คุณเองเนี่ยมีจิตวิญญาณในสองลักษณะที่คอยหนุนหลังคุณ คอยช่วยเหลือคุณ คอยนำทางให้คุณ จริงๆ และอีกลักษณะหนึ่งเนี่ยเป็นจิตวิญญาณที่เป็นเหมือนกับ ต้องให้คุณได้ชดใช้สิ่งที่มันเป็นความทุกข์ ย้ำว่าทุกข์ใจนะ ทุกข์ใจชัดเจนมาก แล้วเป็นเรื่องที่เป็นกรรมเก่าด้วยนะคะ เพื่อน นะคะ ทุกข์ใจไม่สบายใจ ที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณตลอดเลย แต่อาจจะไม่ใช่เรื่องหนักหนาสาหัส แต่มันหลายเรื่องพร้อมกัน หรือเป็นเรื่องจุกจิกนะคะ ซึ่งมันทำให้มันตัดทอนความสำเร็จของคุณนะ โดยเฉพาะเรื่องหน้าที่การงานการใช้ชีวิต หลายท่านที่เลือกกองที่หนึ่งเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่คุณจะต้องอยู่กับความทุกข์นะ ทุกข์ใจนะ แล้วก็อย่างที่บอกขั้นต้นคือมีสองลักษณะจิตวิญญาณที่เขาเมตตาคุณช่วยเหลือคุณนำทางคุณจริงๆ หลายท่านนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นครูบาอาจารย์นะคะ จากหน้าไพ่ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นครูบาอาจารย์ เป็นคนรักของคุณได้ คนรักในอดีตชาติ คนที่เหมือนว่าตามมาเพื่อช่วยเหลือคุณจริงๆนะคะ แล้วเขามักจะดลใจ หรือว่าให้แง่คิดหรือชักนำแสงสว่างให้คุณในลักษณะที่เมื่อเมื่อเวลาที่คุณท้อนะคะ หรือว่าเวลาที่คุณ อาจจะต้องการคำปลอบโยนอ่ะหรือแง่คิดอะไรบางอย่างที่ทำให้ผ่านจุดนั้นไปได้ เพื่อนๆน่ะสังเกตตัวเองจะมีพลังงานบางอย่าง ที่ทำให้คุณได้ตื่นรู้นะคะ ดวงคุณก็เป็นดวงที่ เป็นดวงคนที่มีบุญนะจึงต้องมาเหมือนกับว่าตื่นรู้จากความทุกข์ความไม่สบายใจซึ่งมันเป็น มันเป็นเรื่องราวภายในใจจริงๆนะคะซึ่งถ้าใครที่อยู่ใครที่เลือกกองที่หนึ่งขออภัยนะคะณจุดจุดนี้คุณเลือกกองที่หนึ่งแล้วคุณเจอวิบากกรรมเจอความทุกข์ใจเจอความ อึดอัดใจมาตลอดแล้วคุณยิ่งเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะที่จริงแล้วคุณสามารถที่จะเป็นผู้นำของผู้อื่นได้ไม่ว่าในทิศทางไหนนะคะแล้วก็สอนคนอื่นได้ช่วยเหลือคนอื่นได้กองนี้ใครหลายคนที่เลือกอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ในชีวิตจริงนะคะหรือเป็น คนที่ชี้ทางนำทางสว่างให้กับมนุษย์โลกหรือให้กับคนอื่นได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วคุณก็เป็นคนที่มีมีความเมตตามากๆแต่มักจะเจอกับปัญหาที่ถาโถมเข้ามาโดยเฉพาะมันเหมือนกับว่าเราเป็นแกะดำในแกะขาวอะหรือว่าจะเป็นแกะขาวซึ่งอยู่ในแกะดำ นะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่มีวิถีชีวิตแตกต่างจากบุคคลอื่นหรือว่าทัศนคติอะไรหลายๆอย่างซึ่งถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในสังคม ใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องครอบครัวอะไรได้ดีแต่ที่จริงแล้วเนี่ยคุณเหมือนคนที่อยู่ ด้วยความเข้าใจอะไรที่มันลึกซึ้งมากกว่ามนุษย์ทั่วไปนะคะแล้วต้องต่อสู้กับวิถีชีวิตซึ่งมันเป็นแนวทางที่แตกต่าง จากคนอื่นนะคนอื่นอาจจะเป็นการยอมรับแล้วต่อสู้แต่คุณอาจจะเป็นวิถีทางแห่งการที่แบบ ไม่ได้ยอมรับโดยสิ้นเชิงอะแต่เป็นการพยายามที่จะหาทางออกในลักษณะอื่นซึ่งมันแตกต่างจากบุคคลทั่วๆไปหรือมนุษย์ทั่วไปนะคะเป็นคนมีพรสวรรค์มากๆแล้วก็จะบอกไว้เลยนะที่นี้ถ้าใครเลือกกองที่หนึ่งคุณอาจจะเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำ นะคะจิตวิญญาณหรือเพื่อมาเป็นผู้นำ อะไรบางอย่างให้กับ โลกใบนี้หรือให้กับมวลมนุษย์นะคะอาจจะเป็นคนที่เป็นผู้นำทางสังคมก็ได้แล้วก็เวลาที่คุณมีทุกข์หรือเวลาที่คุณไม่สบายใจนะคะคุณมักจะได้รับโอกาสดีๆแบบฟลุกๆที่ทำให้ชีวิตคุณอะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักเมตตาคุณมากแล้วชีวิตนี่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายคุณอาจจะเคยแบบ ผ่านประสบการณ์ ที่มันเหนือธรรมชาติแล้วก็เป็นทางออกที่เหมือนกับ กำหนดให้คุณได้เข้าใจอะไรใหม่ๆในชีวิตซึ่งเป็นแนวทางที่แตกต่างจากบุคคลอื่นนะคะหลายท่านเนี่ย จิตวิญญาณของคุณเองสามารถสื่อกับสิ่งที่มองไม่เห็นหรือว่าอาจจะฝันบ่อยๆเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ตายไปแล้วญาติพี่น้องนะคะเป็นได้หลายลักษณะเลยนะคะแล้วก็ อยากจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักแล้วก็เมตตาคุณชีวิตคุณเป็นคนอายุยืนนะคะเป็นคนที่มีความสุขอยู่ได้ด้วยตนเองและความเข้าใจทัศนคติซึ่งมันแตกต่างจากบุคคลทั่วไปนะถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญมากแต่มีวิบากกรรม นะมีคนเฝ้ามองเฝ้าคอยคุณอยู่เสมอที่จะ เหมือนเอาใจช่วยคุณให้คุณผ่านอุปสรรคให้คุณผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้บางคนเจอบททดสอบที่ว่าหากคุณ ไม่ทำแบบนั้นทำแบบนี้ในสิ่งที่ถูกต้องหรือสิ่งที่มันเป็นไปตาม โชคชะตาของคุณแล้วเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้รับการช่วยเหลือเป็นคำสัตย์ สาบานหรือสัญญาอะไรก็ได้นะคะ และหลายๆท่านเนี่ยมองว่าคุณสามารถรับรู้ด้วยจิตของคุณเองเลยว่ามีคนที่ขอโทษไม่ใช่คนนะมีบางสิ่งบางอย่างที่คอยจ้องมองคอยลุ้นว่าเออคุณจะทำสิ่งนี้ผ่านไหมจะเป็นไปได้ในลักษณะไหนนะคะแล้วก็อยากให้คุณมีชีวิตอยู่ต่อในทิศทางที่ดีไม่ได้อยากให้คุณทำอะไรที่ผิดนะคะ โอเคค่ะสำหรับชาวกองที่หนึ่งก็มีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีชาวกองที่สองนะคะคนที่เลือก ตัวนี้นะคะเป็นเหมือนกับชุดของ พระอรหันต์จี้กงนะคะแต่ว่าเป็นชินจังนะคะ คนที่เลือกกองสองต้องบอกเลยว่าดวงคุณนะดวงแข็งมากดวงแรงมากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะบางคนรุ่งโรจน์เป็นเจ้าคนนายคนเป็น Emperor เป็น King of Cups นะคะ มีความเป็นผู้นำสูงแล้วก็วิถีชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวจนทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จหรือหลายๆท่านเป็นคนมีบุญมากที่มีทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์แล้วเกิดในครอบครัว ที่มีเงินมีทองมีสมบัติมีทุกอย่างสมบูรณ์คุณได้รับการดูแลใส่ใจ นะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความเมตตา เป็นมิตรกับผู้อื่นเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตามนะคะโดยเฉพาะคนที่เป็น เพศที่สามนะคะเป็นคนที่ดวงแรงมากและจิตวิญญาณที่คอยให้แสงสว่างชักนำสิ่งดีๆหรือหนุนนำให้คุณได้พบอะไรดีๆในชีวิตนะจะเป็น จิตวิญญาณที่เป็นพลังงานขององค์เทพใหญ่นะคะเป็นผู้ชายเป็นหลักมีสายของพระแม่บ้างหรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็น เหมือนกับญาติของคุณนะคะญาติของคุณหรือว่าสหายของคุณก็เป็นไปได้เป็นในลักษณะนี้นะคะบางท่าน จะเป็นคนที่ล่วงลับไปแล้วคนที่คุณเคยอยู่ในอานัตเขานะคะแล้วก็อีกลักษณะหนึ่งซึ่งมันชัดเจนมากๆแพรมองว่านะอันนี้อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะคะมันมีการไปเกี่ยวข้องกับพวกไสยศาสตร์มนต์ดำหรือคุณไสยเนี่ยลักษณะที่จะให้โทษกับคุณได้โดยตรงนะคะทั้งจิตวิญญาณที่ปกป้องคุ้มครองคุณหรือว่าดูแลคุณมีโอกาสที่ให้โทษคุณและอีกลักษณะหนึ่งก็คือจิตวิญญาณที่เขา ต้องการกลั่นแกล้งคุณ เนี่ย มันเป็นการเหมือนกับการ คุณอาจจะไปรับไปทำมาก็ได้นะเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์นะแล้วก็เป็นมีจิตวิญญาณที่เป็นเหมือนคู่อริ นะคะ จะบอกว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรเลยก็ ก็คล้ายๆลักษณะนั้น แต่เหมือนกับเขาตั้งใจที่จะ เอาคืนคุณนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ อันนี้ต้องระวังด้วยเพราะไพ่ขึ้น Emperor Devil นะคะ บางครั้งเนี่ยสิ่งที่คุณประสบความสำเร็จรุ่งโรจน์หรือว่า อะไรก็ตามที่มันเป็นบรรทัดฐานเป็นตัวตนของคุณเองอะมีผลที่จะส่งผล ขออภัยนะคะ อาจจะเป็นผลที่เหมือนกับย้อนเข้ามาทำร้ายตัวคุณ เหมือนคนที่เขาอิจฉาคุณก็ได้ อิจฉาคุณหรือว่า เห็นอะไรที่ มัน หรือว่าเป็นอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับคุณแล้วเนี่ย คุณทำแล้วมันไปเกิดผลกับกลุ่มคนนั้น หรือเกิดกับจิตวิญญาณดวงนั้น เขาจึง กลับมาทำคุณหรือกลับมาให้โทษคุณ อันนี้นะคะ อันที่พูดมาแล้วเนี่ย ไม่ใช่ทุกคนนะ ถ้าใครรู้สึกว่าคุณเคยผ่านชีวิตช่วงนี้ หรือกำลังเผชิญอยู่ หรือเป็นในลักษณะนี้ก็เน้นไว้หน่อยนะคะ ให้ให้ระวังไว้หน่อยนะคะ แต่นัยยะที่สำคัญคือคุณน่ะเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แน่นอนนะคะ แล้วก็รักเมตตาคุณ บางท่านมีโชคมีลาภ ได้เงินได้ทองจากสิ่งที่มองไม่เห็นบ่อย แล้วก็ชักนำให้คุณได้เจอสังคม หรือว่าเจอกัลยาณมิตรที่ดีๆ อันนี้ก็ชัดเจนนะคะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่สองเนี่ย คุณคิดสิ่งไหนมักจะประสบความสำเร็จ ร้องขออะไรหรือต้องการอะไรแค่นึกในใจนะคะ แล้วก็ไม่ช้าไม่นานมันจะเกิดสิ่งนี้ขึ้น อันนี้คุณสามารถรับรู้ด้วยตัวคุณเอง ไปพูดไปบอกใครก็ไม่มีใครเชื่อนะคะ คุณจะรับรู้ได้ด้วยตนเองว่าจิตวิญญาณไหนลักษณะไหนอยู่กับคุณนะคะ แล้วก็เวลาที่คุณพูดออกไปหรือร้องขออะไรออกไปเนี่ย มันเหมือนเป็นการ ได้ยินหรือรับรู้ในสิ่งที่คุณขอ คุณมักจะได้ในสิ่งที่มันเกินคาดด้วยซ้ำหลายๆท่านเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ บุญกุศลที่คุณทำไปนะคะ หน้าไพ่ขึ้นได้ชัดเจนเลยว่า คุณทำอะไรแล้วเนี่ย มักจะเป็นผลดีเป็นบุญกุศลที่ส่งผลได้ชัดเจนมากๆนะคะ ชีวิตนับแต่นี้ไปจะเจอกับสิ่งที่ต้องเผชิญในลักษณะที่คุณสามารถรับมือได้แล้วก็จะประสบความสำเร็จมากๆนะคะ ในสิ่งที่หวังนะคะ เพื่อนๆที่ เลือกกองที่สองนะคะ จิตวิญญาณที่คอยนำทางชี้ทางสว่างให้คุณเนี่ยอยู่ข้างคุณเสมอนะ แม้หลายๆท่านจะต้องเจอบททดสอบหนักที่เป็นคำสาบาน คำสัญญานะ หรือสิ่งที่ต้องเผชิญอยู่เพื่อพิสูจน์อะไรหลายๆอย่าง จนทำให้ชีวิตคุณน่ะดีขึ้นแบบก้าวกระโดดนะคะ ทุกคนสามารถจะ ทำได้ เรื่องนี้นะ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ในชีวิตของคุณแบบฟุกๆ สำหรับใครที่เลือกชาวกองที่สองและหลายท่านก็อาจจะเคยเจอประสบการณ์นี้มาแล้วหรือผ่านตรงจุดนั้นมาแล้วนะคะ แล้วก็มีคนน่ะไปขอร้องขอพรคนรัก นะคะ หรือว่าขอลูกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องบอกเลยว่าถ้าไพ่ขึ้นอย่างนี้นะ คุณน่ะอาจจะได้เจอคนที่คุณขอมาแล้ว ขอยังไงได้อย่างนั้นนะคะ ลูกของคุณนะเป็นเด็กที่มีบุญ ถ้าคุณสมมุติว่าคุณไปขอมานะคะ สิ่งไหนก็ตามที่มันสร้างสิ่งสิ่งดีๆให้กับ บุตรของคุณพยายามทำนะไหว้พระสวดมนต์แผ่เมตตานะคะ แล้วก็ฟูมฟักเด็กที่อยู่ในครรภ์หรือบุตรของคุณไม่ว่าจะ อยู่ในช่วงวัยไหนให้ดีนะคะ เพราะว่าเขาจะนำคุณนำสิ่งดีๆมาให้คุณสำหรับใครที่ไปขอแฟนมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือขอร้องขอพรนะคะ อาจจะเจอคนที่ใช่นะคะ คุณก็ต้องดูเลยว่า เขาใช่ของของคุณหรือไม่ หรือมันถูกเวลาถูกที่อะไรยังไงนะคะ เพราะการที่ขอมาอย่างที่บอก หลายๆครั้งเลยนะคะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการที่จะต้อง ปรับสมดุลนะอะไรที่เป็นของเรามันก็คือของเราอะไรที่ไม่ใช่นะคุณก็ต้องปล่อยไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ